sixty Days Best of Me ครับคุณผู้ชมแคมเปญนี้ของเราที่เราทำร่วมกับสสสเนี่ยนะฮะขอบอกเลยว่ามันไม่ได้แค่เริ่มต้นในเดือนจูนหรือมิถุนายน
ครับพี่
แต่หลังจากที่แคมเปญเราถึงแม้จะสิ้นสุดแล้วเนี่ยก็ยังมีคนให้ความสนใจในการออกกำลังกาย ไม่ใช่แค่ช่วง หกสิบ วันด้วย แต่ทุกๆวันแหละนะฮะขอยกตัวอย่างนะครับผู้ที่ร่วมแคมเปญกับเราในการได้มีโอกาสคืออย่างนี้
ใช่
Best of Me แคมเปญเนี่ยบางทีคนอาจจะมองข้ามไปก็คือ หลายคนในประเทศเนี่ยอยากจะกลับไปเจอหุ่นที่ perfect ที่สุดของเขา เป็น best of ฉัน best of me เนี่ยส่วนใหญ่ที่เรามาในรายการเนี่ยเราเชิญมาก็จะเป็นคนที่ร่างอ้วนหน่อย
จ้ะ
อืม
กลมๆใหญ่ๆหน่อย แต่เราลืมไปว่าส่วนใหญ่คือคนที่อาจจะมีห่วงยางนิดหน่อย
นิดหน่อยอยากให้ firm
แล้วเขาอยากจะยุบ
เออไม่กระชับอ่ะ
ให้มันให้มัน firm นะอย่างเช่นคุณมินนี่เดี๋ยวดูภาพ
อ่า
before นะคุณมินนี่เนี่ยตอนที่เราดูภาพช่วงที่แล้วเราเอ๊ะคุณมินนี่มันนี่อ้วนเหรอนะ
นี่ไง คุณมินนี่ก็ไม่ได้ระเบิดอะไรเนาะ
แต่สำหรับเธอเนี่ยเธออาจจะมีห่วงยางนิดหน่อยแก้มอาจจะย้อยๆเธอเข้าโครงการโดยการเล่นเองนะ
อ่า นิดหน่อย
จ้ะ
ครับดูแลตัวเองในเวลา หกสิบ วัน ดูเรื่องการกินดูเรื่องการออกกำลังกาย แล้ววันนี้ เธอบอกว่าเธอฝันอยากเป็นพิธีกร
โอ้โห
ฮะเป็นอะไรนะ
ฝันอยากเป็นพิธีกร
คุณมินนี่อย่าเป็นเลยเหนื่อยจะตายพิธีกร
ออก ออกมาในเช้านี้อาจจะมาแย่งที่นั่งพวกเราได้นะครับเธอลดไปแล้ว
พิธีกรหญิงด้วย เออเออ
สิบ กิโลกรัม
โอ้โห
ให้ดูหน่อยดีกว่าว่าร่างใหม่ ของเธอจะเป็นอย่างไร
ไหนดูสิ
ขอต้อนรับคุณ มินนี่
คุณมินนี่คะโชว์ร่างค่ะ
นี่
นี่ฮะ
ดูนะครับ การเปลี่ยนแปลง
โอ้โห
จะเป็นพิธีกรด้วย
สวัสดีครับมินนี่โอ้โห
สวัสดีครับ คุณมินนี่ครับ เอาเอาสคริปต์ไปเลยครับคุณแม่ครับ
ไม่ไม่นะคะไม่นะคะ
เอาสคริปต์ ไม่ต้องเหรอครับ
นี่ให้ให้ให้ดูนิดนึงครับให้ดูภาพ
โอ้ยคุณมินนี่
ขอดูภาพ
เฮ้ย
before เปรียบเทียบนิดนึงเราเราเก็ตแล้วเนาะ
กระชับจริงๆเนาะโอ้
กระชับอันนี้
ตอนนั้นเราตอนนั้นเรา
เข้าใจแล้ว
กระชับจริง
ดูรูปเราคิดในใจเฮ้ยก็ผอมแล้วนี่นะใช่ไหมแต่นี่
โอ้
ให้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 ซูมเอานิดนึงให้ดูเอวหน่อยให้ดู
ๆอ่า
ตอนนั้นปัญหาคืออะไรคะเอาหลักๆเลยคุณมินนี่
เอวหน่อย นี่
เป็นเห็นช่วงแขนกับช่วงเอวช่วงขาอะไรอย่าง
จ้ะ
ครับ
มันโหยๆเนาะโหยๆ
งี้ไหมคะ ดูใหญ่ๆดูเป็นผู้หญิง big size อะค่ะ
อ๋อ
เนี่ย
จ้ะ
big size
แต่ตอนนี้ตัวเล็กจิ๋วเลยอะ ตอนนั้นเอวเท่าไหร่เอวเท่าไหร่ตอนนั้นใน
ตัวนี้
โหน่าจะสามสิบได้ค่ะ
ภาพ แล้ววันนี้คะ
ยี่สิบห้า
โอ้โ
โ
ยี่สิบห้า
ห
ห
แก้มตอนนั้นเนี่ยมันรู้สึกตุยๆใช่ไหม
ลงไปสิบกิโล
โอ้
ใช่ค่ะ
เออถ้าเป็นคนที่ไม่ได้รักตัวเองก็จะบอกว่าโอเคแล้ว
โอ้
เออแต่พอ
โอเคแล้ว
วินาทีนั้นเนี่ยที่ที่คุณตัดสินใจเข้า sixty days คืออะไรมันเกิดอะไรขึ้น
คือมันเริ่มมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน้ำหนักน้ำหนักขึ้นเยอะไปแล้วเห็นเพื่อนๆหลายๆคนคือด้วยความที่เมื่อก่อนอยู่ในวงการอีเวนต์นะคะแล้วมี
อืม
ครับ
เพื่อนเป็นพริตตี้
จ้ะ
ทำไมเพื่อนสวยแล้วทำไมฉันเป็นอย่างนี้
เพื่อนเป๊ะนะ
อืม
มีเพื่อนพิตตี้เยอะไหมฮะ
ใช่ เยอะค่ะ
อ๋อ
ทำไมคะ
เอาถามเขาดู
อ๋ออ่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วแบบด้วยความที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นพิธีกรตั้งแต่เด็ก
แล้วทีนี้
ครับ
เหนื่อยนะพิธีกรอ่ะ
อืมไม่หรอก
ก็อยากแย่งอาชีพพี่อ้นเลย
มันสู้รบกันเยอะมากตัวอย่างเช่นพิธีกรรายการนี้มันสู้รบกันเยอะมากคุณมินนี่โอ้อย่าเป็นเลยอ๋ออยากเป็น
ลงเยอะมากเลยเหรอ
อยากเป็นค่ะ
ทีนี้ยังไงก็เลยอยาก
เออ
แต่ทีนี้ก็ก็ลดลงมาในระดับหนึ่งแต่มันก็
สวย
ครับ
ยังแตะแตะหกสิบอยู่อะไรอย่าง
อ่
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยค่ะมันก็มีขีดจำกัดในเรื่องของบุคลิกแล้วก็เรื่องของงาน
า
ครับ
ครับผม
ที่ไม่ได้เยอะมากแล้วแบบจนมา
อืม
จนแบบ มันก็ลดนิดนึงแต่พอมีมันมีจุดพีคอีกช่วงหนึ่งค่ะ
คือ
คือเรียนปริญญาโท
จ้ะ
อืม
อ๋อ
แล้วมันมีเรื่องของการทำวิทยานิพนธ์
อืม
ซึ่งตอนนั้นเรารู้สึกว่าอะไรก็ไม่สำคัญเท่าการทำวิทยานิพนธ์ของเราแล้วอะไรอย่าง
อื
ครับ
เงี้ยค่ะ
อ่า
ม
ก็เลยแบบไม่สนใจเรื่องดูแลรูปร่างเลยตีสองยังนั่งกินข้าวเหนียวมะม่วงกับเพื่อน
ปล่อยเลย
มินนี่มินนี่มินนี่เชิญนั่งตรงนี้หน่อยพี่อยากเห็นหน้ามินนี่
อยู่เลยค่ะ ได้ค่ะ
เออเออ
เพราะถ้ามินนี่มองเขาแล้วไม่มองพี่พี่รู้สึกว่าพี่เหงาเดี๋ยวก่อนนะ
พี่เหงา
<laughs> พี่เหงาพี่เหงา
อ่ะยืนอย่างนี้ดีกว่านะโอเค
ดีกว่าฮะ
ได้ค่ะ
นั่งไหมนั่งไหม
เราจะนั่งแต่ให้เขายืน เพราะเพราะหุ่นเขาดีเพราะหุ่นเขา
เรานั่งแล้วเขาก็นั่งด้วยสิ
ให้เขายืนดีกว่าให้เขายืน
ดีหุ่นเขาดีหุ่นเขาดีแล้ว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 เกิดอะไรขึ้นวินาทีนั้นตัดสินใจร่วมเลยเพราะว่า
ได้ค่ะ
เออ
คือรู้สึกแบบ อยากกลับมารับงานพิธีกรได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับผม
นี่ไงเน้นเลยอ่ะ
ส่วนหนึ่งใช่ค่ะแต่ว่าที่ช็อกกว่านั้นคือมันมีสถานการณ์หนึ่งที่แบบ
เน้นเลย
ร่างกายเราสุขภาพไม่ดีอะค่ะ
จ้ะ
อืม
อยู่ดีก็แบบหายใจไม่ได้
อืม
ช็อกเข้าโรงพยาบาลไปเลย
เอ้ยเกิด
อืม
เดี๋ยวนะ
จาก
เกิดจากเรื่องแบบคือระบบในร่างกายเรามันไม่ดีอะค่ะมันรวนเราไม่ได้ดูแลสุขภาพเราอยากกินอะไรเราก็กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากทำวิทยานิพนธ์
อืม
ใช่ใช่
อ่า
ถามนิดนึงก่อนหน้านี้เคยใช้ยาลดน้ำหนักไหม
ใช่ เออเคยเกือบจะใช้อะค่ะเห็นเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่แบบเขา
อืม
big size แล้วเขาลดแล้วแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยอยากใช้แต่แบบคือกลัวเพราะว่าได้ยินกระแสมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามใช้สูตรที่เขาบอกตามอินเทอร์เน็ตอะไรอย่าง
อืม ครับ
ครับ
เงี้ยค่ะ
แต่คุณก็รู้ใช่ไหมว่ายาลดน้ำหนักยังไงก็ไม่ work
ใช่ค่ะ
ยังไงก็เป็นการหลอกลวงคุณรู้
ใช่ค่ะ
เออบางคนไม่รู้ไงนะดีที่เขาไม่ได้หลงเป็นทาสนะและสุดท้ายคุณก็เข้าโครงการจนได้แล้วเป็นยัง
ใช่
ใช่ค่ะ
ไงบ้างทำอะไรบ้าง
ก็ปรับเริ่มแรกคือปรับเรื่องการกินก่อนเลย
ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
เช่น
คือคือเมื่อก่อนปกติคือกินไม่เลือกไม่ได้คิดเลยเจออะไรอยู่ตรงหน้าฉันก็กิน
อืมเหมือนแจ็คสมัยก่อนเนาะเออเออ
อ่านี่เรื่องจริงครับผม
อืม
ใช่ค่ะคือคือไม่ได้แบบไม่น่ามานั่งคำนวณว่าเอ้ยอันนี้กินเข้าไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากกินปาท่องโก๋ก็
ครับ
ก็กิน
อืม
กิน
อยากกินบัวลอยกับ
อืม
ก็
น้ำอัดลมก็
ก็
ทุกอย่างก็กิน
กิน
กิน
หมด
อืม
อยากกินบุฟเฟ่ก็โทรหาเพื่อนเฮ้ยแกฉัน
กินหมดแหละ
เออ
อยากกินหมูกระทะ
แต่พอเข้า
เออ
ก็ไป
โครงการปั๊บ
คือแรกๆแรกๆก็อาจจะลำบากนิดนึงค่ะ
อืม
ครับ
แต่ว่าพอเข้าโครงการพับทุกอย่างเริ่มคือเหมือนเหมือนเหมือนพอเราทำไปเรื่อยๆอะค่ะมันจะเริ่มกลับมามันจะเริ่มมีสติว่า
อืม
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้นะอันนี้กินแล้วน้ำหนักขึ้นเลยนะแกจะ
อืม ครับ
burn ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆหลักการมันง่ายมากเลยคือลดหวานลดมันลดเค็ม
อืม
ใช่ครับ
ใช่
มันแค่ฟังดูอาจจะเอ๊ะมันแค่นั้นเองจริงๆเหรอแต่ลดหวานนี่มันครอบคลุมทุกอย่างที่มีน้ำตาลใช่ไหม
ฮะ
ยากอ่ะ
โดยเฉพาะน้ำน้ำที่เราดื่มกันเองน้ำผลไม้เนี่ยต้องดูดีๆนะฮะถ้าน้ำ
อืม
ใช่ครับ
ผลไม้ที่ไม่ใช่ fresh เนี่ย จะเป็นน้ำผลไม้ที่ผสมน้ำตาลเยอะมาก
มาก
และและมันเนี่ยเช่นของทอดเป็นต้นนะออกกำลังกายยังไงครับ
หลักๆเลยจริงๆก็ไปวิ่งในฟิตเนสบ้างค่ะแต่ว่าบางทีก็งานยุ่งจนไม่มีเวลาเหมือนกันแต่ก็พยายามปรับวิถีชีวิตเราให้เหมือนออกกำลังกายทุกวัน
ครับ อืม
อืม
คือเหมือนกรณีไปทำงานนะคะ ก็จะเดินไปขึ้นรถไฟใต้ดิน
ครับ
หรือไม่ถ้าอยู่ออฟฟิศแทนที่จะใช้ลิฟต์อะค่ะ
ครับ
ก็เดินขึ้นลงบันไดแทน
เปลี่ยนชีวิตประจำวัน
นี่แคมเปญ
ดี
อืม
นี้เนี่ยมีผู้สนับสนุนนะฮะผู้ผู้ร่วมทำโครงการกับเราดีกว่า
จ้ะ
ครับ
นะอย่างสสสด้วยขอต้อนรับนายแพทย์ไพโรจน์นะครับอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ะสวัสดีค่
ครับนี่
ครับ
ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับคุณไพโรจน์
เชิญนะคะ
เห็น
ครับ
สวัสดีครับ
เห็นผลลัพธ์ของคนที่ร่วมโครงการมากมายแล้วมันชื่นใจไหม
เห็นแล้วชื่นใจครับก็อยากจะให้คนไทยหลายๆคนได้หุ่นอย่างนี้นะฮะอย่าง
ครับ ครับ
อ่า
น้อยครั้งหนึ่งในชีวิต
เออเออ
นะครับนะฮะ
จริงๆ sixty days ถือว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆนะ
ใช่ครับผม
ตั้งแต่แอปพลิเคชันแล้วใช่ไหมคือตอนนั้นที่เราคุยกันจริงๆปีกว่าแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
ตอนที่คิดโครงการเนี่ยเราเราคิดว่ามันใหม่มากสำหรับคนไทย แล้วก็ไม่แน่ใจว่าคนไทยจะจะตอบรับยังไง
ครับ
อืม
เสียงตอบรับเป็นยังไงครับ
ก็ดีมากเลยนะครับจริงๆต้องต้องบอกก่อนว่าจริงๆสสสเราเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันกับคุณ WOODY เลยนะฮะคืออยากจะให้คนไทยเนี่ยสุขภาพดี
ครับ ครับ
จ้ะ
นะสุขภาพดีไม่เป็นโรคเนี่ยนะฮะมีคุณ ร่างกายที่สวยงามเนี่ยอันนี้โอเคก็เป็นปัจจัยรองเนี่ยนะครับพอคุณ WOODY เข้ามา approach เข้ามาแล้วคุยกันนะฮะว่าเราอยากจะพัฒนาแอปพลิเคชันและทำชวนคนไทยเนี่ยฮะมาร่วมออกกำลังกายคุมอาหารเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยฮะก็ถือว่าเราจุดมุ่งหมายเดียวกัน
งั้นแสดงว่าก่อนหน้านี้คนไทยไม่ค่อยดูแลตัวเองถูกไหม
นะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่
ก็จะพูดจริง
ก็
เนาะใช่ไหม
ก็ใช่แหละครับ <laughs> ก็จริงนะ
โอ้มัวแต่ทำงานไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลตัวเอง
เพราะเขาไม่รู้นี่แหละแต่พอมีแอปพลิเคชันนี้มันมันมันตอบโจทย์เขาไงเขาเข้าไปดูได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
มันมีตัวช่วยเข้ามาครับนะฮะ
เออ
คนไทยเนี่ยบอกให้เลยว่าเราเป็นสังคมที่ชอบมีตัวช่วย
เออ
และเราเป็นสังคมที่จะต้องมีการรีวิวหรือว่าถามต่อดังนั้นเราก็เลยเราและสสสมองว่าเอ๊ะนี่แหละคือโอกาสที่ดี ที่เราสามารถสร้างแพลตฟอร์ม
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ที่ทุกคนจะสามารถอยู่ด้วยกันได้ที่เจ๋งคืออะไรหรือเปล่าในแอปพลิเคชันคือโซเอ
อืม
social platform
อืม
คนมาแชร์เรื่องส่วนตัวแล้ว คนไทยชอบแชร์นะว่าฉันกินอะไรฉันออกกำลัง
ใช
เอ่
กายยังไง
อใช่ถูก
ไม่เราเป็นชาติที่ชอบแชร์เรื่องนี้แล้วปรากฏว่า
เออ
ครับ
ในแอปเนี่ยอันเนี้ยไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะในหน้าหน้า feed เนี่ยดังมากเลยเพราะว่าเราชอบแชร์นะ
ครับ
ใช่
ฮะแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากผ่านโครงการนี้ไปเราเห็นไหมว่าคนไทยให้ความสนใจ
ครับ
ในการออกกำลังกายหรือการกินอย่างถูกวิธี
คือเห็นง่ายๆฮะหลังจากแถลงข่าวไปปุ๊บนะฮะวันแรกที่เปิดตัวเนี่ยมีคนเข้ามา
ครับ
พยายามดาวน์โหลดเนี่ยถล่มทลายมากเลยนะฮะก็เกือบสี่ล้านใช่ไหม
ครับ ครับ ห้าล้านครับ
อ่าห้าล้านใช่ไหมฮะ
ช่วงนั้นที่คุณปวดหัวอยู่อาทิตย์นึงอะ
ใช่แล้วก็
มึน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 
เออ
ตอนเรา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 เป็นคนอยู่ในโลกความเป็นจริงเราก็คุยกันว่าเฮ้ยแอปมันล่ม
ใช่ครับ
แอปมันล่มจนกระทั่งแบบเครียดกันตอนแรกแต่เรามองว่าหนึ่งเรื่องดีคนให้ความสนใจกันมากขึ้น
ใช่ฮะ ครับ
ครับ
แล้วคนตอนนี้คน search ข้อมูลกันมากขึ้นไหมครับ
อ่าเยอะขึ้นเยอะขึ้นฮะตอนนี้คนอ่าเยอะขึ้นแล้วก็ตอนนี้คนที่อยู่ในระบบเราเนี่ยประมาณสี่แสน
โดยทั่วไปในการออกกำลังกาย ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ทำต่อเนื่องก็ประมาณ สองถึงสามแสนเนี่ยนะครับนะฮะก็แต่ละวันก็จะเห็นว่าคนมาหน้าฟีดเนี่ยเยอะมากข้อมูลฮะแชร์กันว่ากินอาหารอะไร
ครับ ครับ ครับ
ออกกำลังกายกับใครกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับแชร์รูปปริมาณรูปที่อยู่ในในเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้าน นะฮะ
อืม
หนึ่งจุดห้า
แต่ละวันนะก็
โอ้โห
ล้าน
อืม
คุณเดี๋ยว
ก็จะมีการ
ที่แชร์
กัน
แชร์รูป
กันอยู่ตอนนี้
before กับ after อย่างเงี้ยฮะให้เห็นว่าเขาเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างในการเปลี่ยนแปลงชีวิตพฤติกรรมการกินการออกกำลังกายสองเดือนที่ผ่านมานะ
เป็นล้าน ค่ะ
ครับผม
ครับ
คือแน่นอนเราไม่ได้เล่นปาหี่ไม่ได้จบกันแค่นี้แน่นอนเพราะ
อืม
ต่อ
ว่า
ใช่
เนื่อง
สุขภาพเราเราตั้งปฏิญาณเลยว่าจนตาย
อืมอืมอืม
เพราะว่าเราบอกว่าภายใน สอง ปีนะครับคุณผู้ชมปี สองพันสิบแปด ผมเดินไปหาสสบอกว่า ผมเชื่อว่าเราจะสามารถทำให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยมีสุขภาพดีที่สุดใน เอ อี ซี
โอ้
วัยรุ่นไทย
อ๋อ
จะมีซิกแพคกันหมด
โอ้โห
เพราะว่าเราติด top สาม
โอ้คุณเขาคุณ เขา
ในด้านโหลนะ สุขภาพแย่ เราจะงัดขึ้นมาและจากโครงการนี้กับสสบอกได้เลยว่าปรากฏการณ์มันมาแล้วนะครับ
อืม
ดีดีดี
ช่วยเราด้วยนะ
ได้ค่ะ
ได้ดีเราต้องบอกต่อกับเพื่อนๆนะ ว่ามันทำยังไงนะครับเนาะ
เนาะ ปากต่อปากแล้วทำอย่าง
ครับ
เนาะเนาะ
ต่อเนื่อง
อย่ากลับไป
ครับ
นะครับ
บวมเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ดูแลตัวเองจ้ะ
โอ้ยโอ้ยได้ฮะได้
นะฮะ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
ไม่ใช่